FM 105 Smile Thailand
สวัสดีครับหมอครับ
ครับสวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์ครับและท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ
เมื่อวานนี้ไปปราศัยใหญ่ที่ไหนครับหมอครับ
เมื่อวานนี้ผมอยู่โคราชฮะแล้วก็
โคราชใช่
เดินทางมาเมื่อคืนเลยฮะมาถึงก็ร่วมเที่ยงคืน
อ่า
ครับผมภารกิจเยอะครับช่วงนี้
ฮะ <laughs> เห็นบอกไม่หลับไม่นอนนี่ตื่นเช้ามาให้สัมภาษณ์เราด้วย <laughs> สู้ตายจริงๆ
เช้านี้สัมภาษณ์แล้วเดี๋ยวผมมีดีเบตที่นิด้าเย็นก็จะเป็นของ Amnesty International จะจัดที่ลานคนเมืองเนี่ย
โอ้ไม่หลับไม่นอนจริงๆ
ก็ต้องสู้กันครับ
ต้องสู้กันหมอวรงค์ครับจุดยืนแน่นอนว่าเรื่องสถาบันนี้เป็นจุดยืนของพรรคจุดยืนของคุณหมอของคุณถาวรเสนเนียมของท่านชาญเทพเสสเวชท่านก็เป็นตำรวจใหญ่ในอดีตอย่างที่เราทราบดีตอนนี้ก็เป็น3เสาหลักของพรรคนี้นะครับเป้าคือ1.5
ครับ
ล้านอยากจะได้คุณหมอถ้าถามถึงนโยบายตอนนี้ที่จะเอาเป็นจุดขายเอาข้อเดียวสำคัญที่สุดแน่นอนจุดยืนคือเรื่องสถาบันนี้ชัดที่สุดแล้วจุดขายที่จะพูดกับประชาชนถ้าเอาข้อแรกนี่เอาข้อไหนครับเอาเรื่องอะไรครับ
ผมยืนยันว่าเราสามารถทำไฟฟ้าราคาถูกและเป็นไฟฟ้าพลังงานสะอาดได้แน่นอนฮะผมยืนยันนะ
อ่า ครับ ครับ ครับ
และผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าทุกพรรคการเมืองที่ผมอ่านบทความหรือข้อความที่ให้สัมภาษณ์สื่อในช่วงวันสองวันนี้เพราะปัญหาค่าไฟแพงเนี่ย
ครับ
ผมไม่เชื่อว่าพวกนี้จะทำได้ เพราะพวกนี้ยังไปติดกับดักฟอสซิลซึ่งเป็นสิ่งที่ทั่วโลกกำลังต่อต้านและมีราคาสูง
อืม ครับ
แต่เรากำลังจะเรียกร้องให้เปิดเสรีไฟฟ้าพลังงานสะอาดนิดเดียวนี้เองฮะ
อ่า ครับ
แค่เพียงเปิดเสรีไฟฟ้าพลังงานสะอาด มันจะนำไปสู่จุดที่ทำให้พืชพลังงานที่เป็นจุดแข็งของประเทศไทยแจ้งให้เกิดได้
อืม ครับ
และจะนำไปสู่ไฟฟ้าราคาถูกนี่คือหัวใจเนี่ยครับ
อ่า ครับ ครับ พูดถึงเรื่องหญ้าด้วยใช่ไหมฮะเดี๋ยวนะฮะหญ้าชื่ออะไรนะฮะ
ถูกต้องครับ เนเปียครับ
หญ้าเนเปีย
เนเปียถูกต้องครับ
หญ้าเนเปียจริงๆมีผลการศึกษาเอาไว้นานพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับเป็นหญ้าต้นยาวๆผมจำได้ขยายนิดนึงครับหมอครับ
คือผมเรียนนี้ว่า ผมใช้คำว่าพืชเนเปียแล้วกันเพราะมันสูงกว่าอ้อยยาวกว่าอ้อย
อ่า ใช่ใช่มันต้นยาวๆอืม
และ การทำให้เกิดพลังงานเนี่ยจริงๆแล้วไฟฟ้าจากพืชเนเปียเราทำมาเป็นสิบๆปีแล้วในประเทศไทย
ครับ ใช่ครับ
แต่การต่อยอดมันเพิ่งเกิดต่อยอดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
อ่าครับ
แต่จุดที่ประชาชนไม่เข้าใจคือกลับกลายเป็นว่าหลังจากมีงานวิจัยที่ต่อยอดได้กระทรวงพลังงานไม่รับซื้อไฟฟ้า
อือฮึ อ่า
จากพืชพลังงานนี่คือปัญหา
ฮ่าฮ่าครับ
คือเพียงแค่คุณเปิดเสรีเท่านั้นเองเพราะต้นทุนทีมวิจัยที่เขาทำเรื่องนี้มาจากไพลอตแพทร่วม10 ปีเนี่ย
ครับ
เขาสามารถทำได้ต้นทุนไม่ถึง1 บาท
ฮึมฮึม
ในขณะที่แก๊สธรรมชาติที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ฮึม
วันนี้คุณขายให้กฟผ 9.70 บาท 9.80 บาทมันต่างกันลิบลับ
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ผมเรียกร้องคือแค่เปิดเสรีไฟฟ้าและสำคัญคือรับซื้อไฟฟ้าสะอาดในราคาที่เท่ากัน
ฮะ
อย่าไปแยกอุ้มว่าถ้าเป็นโซลาร์เซลล์ราคานี้ถ้าเป็นโซลาร์บวกแบตเตอรี่ราคานี้
อืม ฮึมฮึมฮึม
ถ้าเป็นพลังงานลมราคานี้อย่างเงี้ยคือในเมื่อคุณได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นไฟฟ้าสะอาดเหมือนกันคุณรับซื้อราคาเท่ากันเลย
ครับ ฮะ
จะใครผลิตก็แล้วแต่รับซื้อราคาเท่ากันประชาชนจะได้ของดีราคาถูกและเป็นไฟฟ้าพลังงานสะอาด
ครับครับพลังงานอาทิตย์ตอนนี้เมืองไทยร้อนมากไปถึงดัชนีความร้อน50เนี่ยนะครับคือเรารู้สึกถึงความร้อน50องศาเนี่ย
ครับ
ความร้อนจริงอาจจะ40องศาเซลเซียสว่าไปพระอาทิตย์เป็นยังไงแล้วครับตอนนี้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์เป็นไงบ้างฮะ
ผมสนับสนุนไฟฟ้าครัวเรือนนะฮะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับประชาชนที่ใช้ตอนกลางวันที่อยู่บ้านหรือตามโรงงานต่างๆ
อ่าฮะ ครับ
แต่ต้องแยกครัวเรือนกับพลังงานเพื่อความมั่นคงของประเทศหรือไฟฟ้าเพื่อความมั่นคง
ครับ
ในเชิงความมั่นคงประเทศไฟฟ้าต้องใช้ตลอด 24 ชั่วโมง
อืม
แต่ครัวเรือนอาจจะใช้ช่วงที่เขาอยู่
ครับ
ดังนั้นการที่จะผลิตไฟฟ้าได้ 24 ชั่วโมงเนี่ยโซลาร์เซลล์วันหนึ่งตาม peak capacity ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
อือฮึ
ลมก็มีข้อจำกัด
อืม ครับ
แต่พืชพลังงานเนี่ยผลิตได้ 24 ชั่วโมง
อืมอืม ครับครับ
และมีอานิสงส์ถึงพี่น้องเกษตรกรที่เป็นผู้ผลิตวัตถุดิบให้
ฮะ
งั้นผลพวงต่างๆมันจะไหลรินตั้งแต่นายทุนผู้ลงทุนคุณได้ประโยชน์
ฮะ
ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ของถูก
ครับ
และที่สำคัญเกษตรกรก็เป็นผู้ผลิตวัตถุดิบก็ได้ประโยชน์
ฮะ
และมีผลต่อสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย
อืมอืม
นี่คือสิ่งที่เราจะต้องผลักดันให้ได้ครับ
ครับตอนนี้รัฐรับซื้อพลังงานสะอาดจากประชาชนหรือยังครับคือจะโซล่าหรือจะพืชพลังงานก็ตามเนี่ยนโยบายรับซื้อพลังงานกลับเข้าสู่รัฐนี่มันเป็นไงบ้างครับตอนนี้ฮะหมอฮะ
ณขณะนี้เพิ่งมีการเซ็นสัญญาไปเมื่อนานประมาณ 5,203 เมกะวัตต์
ครับ
โดยเน้นไปที่โซล่ากับพลังงานลม
อืม ฮะ
แต่ไม่รับซื้อพืชพลังงานนี่คือหัวใจที่ผมจะต้องต่อสู้
อืมอืม ฮะฮะ
แค่เพิ่มพืชพลังงานและการซื้อโซล่ากับรับซื้อจากพลังงานลมก็ซื้อราคาไม่เท่ากัน
ครับ
คือของที่มันมีคุณภาพเหมือนกันน่ะคุณใครจะผลิตยังไงก็แล้วแต่เราควรจะซื้อราคาเท่ากันมันถึงจะแฟร์
อืม อ่า
แต่การซื้อไม่เท่ากันมันเป็นการอุ้ม
อ่า
งั้นผมจะบอกว่าใครผลิตได้รับซื้อเลยราคาสมมติว่า2.50
ครับ
บาทเนี่ยจบเลยประเทศไม่ต้องมีค่า FT
ครับ
ประเทศไม่ต้องไปลงทุนให้เขาเขาลงทุนเองทุกคนแข่งขันกันในการพัฒนาเทคโนโลยีประชาชนได้ใช้ของถูก
อืม ครับ ครับ
ทิศทางประเทศมันไปในทิศทางของพลังงานสะอาดทันที
ฮะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการพูดไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่รัฐบาลก็อธิบายถึงเรื่องราวที่มีการเซ็นสัญญาผูกพันไว้ตั้งแต่รัฐบาลก่อนนะครับเมื่อสักครู่ผมก็พูดถึงโค้ดถึงคุณนันทิวัฒน์สามารถไปทีนี้แน่นอนมันต่อเนื่องกันไปก็คงจะต้องแก้ไขต่อไปในอนาคตทีนี้มันติดขัดจากอะไรครับหมายความว่ามันติดขัดอยู่ตรงไหนมันติดขัดอยู่ที่เจ้าใหญ่หรือยังไงครับหมอครับ
ผมเชื่อนะฮะว่า วันนี้พลังงาน เจ้าใหญ่เขาเป็นมหาเศรษฐีต้นๆของประเทศนะฮะ
อือฮึ
และก็การอุดหนุนพรรคการเมืองการอุดหนุนสื่อเนี่ยทำให้เขาได้ประโยชน์มาก
ครับ
และสังเกตดูว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่ใช่เพิ่งเกิด
ครับ
มันเกิดมาตั้งแต่ยุคที่จะแปรรูปรัฐวิสาหกิจของกฟผ.
อืม
และปรากฏว่าแปลไม่ได้
ยุคคุณทักษิณครับอืม
แปลไม่ได้ เขาก็ไม่ให้เงินกฟผ.สร้างโรงงาน
อ๋อ
และพยายามโอนไปให้เอกชนเป็นคนสร้าง
ครับ
แต่จุดที่เลวร้ายประชาชนไม่เข้าใจคือเอกชนเป็นคนสร้างอ่ะคุณเอาเงินประชาชนในรูปของค่า FT ไปจ่ายค่าสร้างให้เอกชน
โอ้
นี่คือประเด็นปัญหาประชาชนไม่เข้าใจ
ครับ ครับ
คุณเอาเงินของประชาชนจ่ายค่าสร้างโรงงานให้เขาค่าดอกเบี้ยให้เขา
ครับ
เงินกำไรให้เขาเงินประกันภัยโรงงานให้เขาแม้แต่งบบริหารจัดการของโรงงานเอกชนคุณก็จ่ายให้เขาแต่ออกมาในรูปของค่า
อืม ครับ
FT
อืม
ดังนั้นโรงไฟฟ้าเอกชนก็เลยต้องการสร้างเยอะๆเพราะทุกอย่างได้ของฟรี
ห้า
ทำไมคุณไม่เอาระบบนี้มาสร้างให้กับกฟผ.
ครับ
และทุกอย่างก็จะเป็นประโยชน์ของแผ่นดินนี่
อืม
มันต่อเนื่องกันมาเป็นสิบๆปีแล้ว
ครับ
ถ้าด่าต้องด่าทุกรัฐบาลฮะเพราะมันจะต่อเนื่องกันมา
ห้า ครับครับ
แต่เพียงแต่ว่าผมก็เสนอทางออกใหม่ที่เป็นทางเลือกให้กับประเทศครับ
ห้า ครับโอ้ถ้ามีปากเสียงอย่างหมอวรงค์เข้าไปในสภาและได้พูดเรื่องนี้ให้ชัดๆในที่ที่เป็นที่ทรงเกียรติคืออยู่ในสภาก็เห็นที่จะดีนะครับเป็นที่พึ่งที่หวังประชาชนได้แต่ว่าอีกคือเราก็ทราบกันดีว่าเจ้าใหญ่ๆเนี่ยเขาก็สนับสนุนนักการเมืองสนับสนุนพรรคการเมืองและสนับสนุนสื่อเผอิญสื่อเราก็เป็นสื่อเล็กนะครับพรรคไทยภักดีก็เป็นพรรคเล็กก็ท่านก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนอะไรเราก็พูดได้เต็มที่นะครับหมอจะเข้าไปในสภาแล้วจะแก้ยังไงฮะถ้าได้เข้าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะถามว่าได้เข้าได้ยังไงนี่ถ้าเข้าไปแก้อะไรบ้างครับ
ผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
อือฮึ
เชื่อไหมว่าคุณวาสนพงศ์คงจำได้ว่าผมเล่นเรื่องนี้มานานมาก
อืม
เล่นเรื่องนี้มาก่อนพรรคการเมืองต่างๆค่อนปีและผมถือว่านี่เป็นทางออกประเทศจนกระทั่งเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริง
ครับ
แม้แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นจริงสื่อหลักก็ไม่เอาเรื่องของไทยภักดีไปลง
อือฮึ
เพราะเขารู้ว่าทางออกของไทยภักดีมันเป็นทางออกที่ถ้าประชาชนเข้าใจนะ
ครับ
ทุกคนจะสนับสนุนไทยภักดี
ฮะ
นั้นทุนใหญ่พวกนี้เองก็พยายามปิดกั้นไม่ให้ความรู้ที่พวกเราพยายามสื่อสารไปยังพี่น้องประชาชน
ครับ
ได้สื่อสารไปยัง พื้นที่ต่างๆของประชาชน
อืม
นั้นทางออกที่ผมต้องทำคือผมต้องขยันเยอะๆ ออกพูดเยอะๆมีกิจกรรมที่ต้องไปเยอะๆให้ประชาชนเข้าใจเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราได้สื่อสารตรงกับประชาชนประเทศจะไปในทิศทางที่ถูกต้องแน่นอนครับ
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับครับดังนั้นก็คือให้รับซื้อพลังงานสะอาดแบบเท่าเทียมกันคือแน่นอนว่าไม่ต้องอุ้มใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็มีพืชพลังงานที่คุณหมอพยายามผลักดันด้วย ทีนี้ถ้าเข้าไปต้องเข้าไปให้ได้ก่อนหมายถึงเข้าสภาไปให้ได้ก่อนถูกไหมครับหมอแน่นอนการเมืองภาคประชาชนก็ทำได้มันก็จะกดดันแต่มันก็กดดันเข้าไปในสภาผลสุดท้ายมันอาจจะไปติดขัดเรื่องว่า เขาก็ต้องปกป้องผลประโยชน์ธุรกิจของเขา มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของระบบทุนนิยมนะหมอทีนี้หมอจะเข้าสภาได้ยังไงฮะตอนนี้เอาไงดี
ผมเล่าให้คุณวัฒนาพงษ์ฟังผมบอกประชาชนที่โคราชเมื่อวานว่าพี่น้องไม่ต้องไปเชื่อโพล
ฮะ
เดี๋ยวนี้โพลมันซื้อได้แต่หมอดูซื้อไม่ได้
โอ้ หมอดูซื้อไม่ได้หมอดูว่าไงฮะ
หมอดูทำนายบอกว่าดวงไทยภักดีเนี่ยหลังต้นเดือนพฤษภาเป็นต้นไปรวมทั้งกับดวงหัวหน้าพรรค
ครับ
ดวงจะติดดาว
โอ้ดวงติดดาวอ๋อ
และจะเกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเขาบอกให้ติดตามนะจะเกิดปาฏิหาริย์กับพรรคไทยภักดี
ครับ ฮะ
นี่ ผมเลยบอกให้เชื่อหมอดูนะ
เออเออดวงติดดาวนี้อ๋อผมเห็น
ใช่
คุณหมอ ทักท่านหนึ่งที่เป็นท่านผู้สุภาพสตรีนะแหมผมก็ลืมชื่อท่านดวงติดดาวเนี่ยเป็นประโยคเด็ดของท่านอ่ะแปลว่าดวงมาคุณหมอทีนี้ดวงมาแล้วเราก็ต้องทำดวงทำให้ดีไปกับดวงด้วยทีนี้
ใช่ ครับ
คุณหมอมีแน่นอนว่าชูคือจุดยืนเนี่ยเรื่องสถาบันอันนี้ไม่มีคำสงสัยเลยนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนโยบายคือเรื่องนโยบายถ้าจะชูเรื่องพลังงานเนี่ยคุณหมอก็ทำอยู่ในทุกๆการหาเสียงแล้วตอนนี้ผลออกมาเป็นยังไงประชาชนคือผมเห็นโพลก็อดต้องชวนคุณหมอมาคุยไม่ได้เพราะว่าแหมโพลมันไม่มาแต่หมอบอกอย่าเชื่อโพลความเป็นจริง ในมุมมองของคุณหมอตอนนี้ที่สัมผัสได้เป็นไงบ้างฮะ
แต่ผมว่าความรู้สึกผมดีขึ้นเยอะเลยนะ
อืม
ผมไปที่ไหนคนสัมผัสคนทักทาย
ครับ
แล้วก็เราจะเห็นคลิปของเราเองก็ถูกแชร์ในโซเชียลเยอะขึ้นเยอะ
อ่า
แล้วก็คนที่ inbox มาเนี่ยวันนี้นี่เป็นร้อยๆเป็นร้อยๆข้อความ
ครับ
จากสมัยก่อน5ข้อความ10ข้อความวันนี้ตอบไม่ทัน
อืม
inbox เข้ามาเชียร์ inbox เข้ามาให้กำลังใจทุกคนบอกว่า คือเขาคือพลังเงียบ
ครับ
เป็นพลังเงียบที่จะช่วยไทยภักดี
อืม
แล้วก็เชื่อมั่นว่า หลายคนพูดแล้วผมชอบว่า4 ปีที่ผ่านมามันเห็นคุณภาพของสภาไทย
อือหือ
แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรจริงจังและเชื่อว่าสภาไทยอย่างน้อยต้องมีพรรคไทยภักดี
ครับ อืม
เข้าไปให้ข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชน
ฮะ
และมันพิสูจน์จริงๆฮะเวลาเขาพูดมาเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลหรือฝ่ายค้านเนี่ยไม่มีคนต่อสู้ในเชิงข้อเท็จจริงเหมือนพรรคไทยภักดี
อือฮึฮ่าฮ่าฮ่าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่เป้าหมายหลักๆมีไหมฮะหมอคือแน่นอนหมอมองถึง บัญชีรายชื่อใช่ไหมฮะคือแน่นอนอยากได้3ท่านนี่ต้องปาไปล้านอัพอะฮะล้านเสียงขึ้นไปถึงจะได้3ท่านคือ3เสาหลักของไทยภักดีอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกคือมีคุณหมอมีท่านถาวรแล้วก็มีท่านชาญเทพ เสสเวชนะครับตอนนี้ประเมินแล้วคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่มีประเมินไหมฮะ
คือผมเรียนอย่างนี้
อืม
นับวันมันดีวันดีคืน
อือฮึอือฮึ
แล้วก็ยิ่งช่วงหลังการที่เราได้พื้นที่ในการไปดีเบต
อืม
ขนาดเมื่อก่อนนี้หลายช่องก็ ปิดกั้นเรานะ
อ่าอ่าอ่า
คือไม่ให้เราไปเลยนะคือพยายามไม่ให้ไทยภักดีไปแต่ตอนหลังเนี่ยมันมีกระแสที่เรียกเราว่าต้องมีพื้นที่ให้ไทยภักดี
ฮ่าฮ่าฮ่า อ่า
ตอนหลังผมได้พื้นที่ดีเบตมากขึ้น
ครับผมครับผม
และผมเชื่อว่าการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการรับรู้
ครับ
และผมยืนยันว่าโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่ที่รับรู้เร็วมาก
ครับ ห้า
และคุณวัฒนพงศ์เห็นไหมครับ
ครับ
เลือกตั้งรอบที่แล้วอาทิตย์สุดท้ายพลิกล็อกเลยนะ
อืม ห้า
บางพรรคการเมืองจากโพลประมาณ23ที่
ครับ
กลายเป็นศูนย์ไปเลยฮะ
อืมอืมอืม
งั้นกรุงเทพอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับครับ
และผมก็เชื่อว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นในกรุงเทพก่อนของพรรคไทยภักดี
โอ้ดังนั้นกรุงเทพเป็นพื้นที่เป้าหมายพื้นที่หนึ่งในโพลเนี่ยไม่มีชื่อไทยภักดีเลยคือถ้าพูดถึง ถึงกระแสที่เป็นเขตก่อนคือแน่นอนว่าเขตไทยภักดีนี่มีลุ้นไหมฮะมีเขตไหนในประเทศไทยกรุงเทพหรือเขตไหนที่มีตัวแบบเจ็บๆตัวไหนลงเขตแล้วมีลุ้นไหมครับหมอ
คือพวกเราเป็นคนใหม่นะฮะ
ตัวตึงตัวตึง
ต้องย้ำว่าพวกเราเป็นคนใหม่แต่หัวใจการต่อสู้นี่เยอะมาก
ครับ
อย่างอีสานเนี่ยเราก็จะเห็นพื้นที่ที่หนองคายที่เลยแม้ที่โคราชเขตหนึ่งก็พวกนี้นักสู้แล้วสู้จริงสู้ด้วยหัวจิตหัวใจ
อือฮึ ฮะ ครับ ครับ
อย่างแถวภาคกลางก็จะมีราชบุรีมี จังหวัดระยอง
ฮะฮะ
แต่ในกรุงเทพเองในข้อเดินเขาเต็มที่ของเขาอยู่แล้ว
ครับ
ภาคใต้ก็มีอย่างนครศรีธรรมราชที่โคราชสู้เต็มที่
อืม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 
งั้นเราก็มีนักสู้แม้แต่พิษณุโลกเขตหนึ่งรวมทั้งจังหวัดพิจิตร
ครับ
เราก็จะมีคนที่สู้ด้วยหัวใจเต็มที่
ฮะฮะ
งั้นอะไรจะเกิดหรือไม่เกิดก็แล้วแต่ปาฏิหาริย์ครับตรงนี้
เต็มที่
เพราะเราผมยืนยันนะฮะ
ครับ
เราไม่เคยมีความคิดที่จะไปซื้อเสียงไปเอาเงินไปซื้อเสียงเพราะคิดว่ามันจะสร้างปัญหาประเทศ
อืมอืมอืม ฮะฮะ ขอสองใบคือขอสองใบคือทั้งเขตและทั้งบัญชีรายชื่อหรือขอแชร์ใบเดียว
คือด้วยหลักการเราก็ต้องต่อสู้เราต้องต่อสู้หมดฮะ
แท็กติกคืออะไร อ่า ขอสองใบ
เราจะไปกลัว
อืมอืม
เราต้องขอสองใบเราต้องต่อสู้ทุกมิติทุกรูปแบบ
ครับ เออ ฮะฮะฮะ แล้วตอนนี้ที่ประเมินเนี่ย เลย โอ้โหถึงล้านนี่ก็แหมคุณหมอเอาใจช่วยก็รู้สึกว่ามันห่างห่างคือกองเชียร์ก็รู้สึกเชียร์แล้วเหนื่อยคุณหมอมองไงฮะเอาพูดให้กองเชียร์มีกำลังใจหน่อยฮะ
ผมพูดจากใจเลยนะผมไม่ได้หวั่นไหวเลยนะ
อ่า
ผมเป็นผู้เล่นเองผมเดินสายทุกวันแล้วก็พูดทุกวันแล้วก็ไปเจอคนทุกวัน
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทุกวัน
ครับครับ
นั้นไม่เป็นไรโพลจะออกมาไงไม่เป็นไรแต่ในความเป็นจริงของเราที่เราเป็นผู้สัมผัสเองเนี่ย
ฮะ อืมอืม
แล้ว ผมเชื่อว่า ยิ่งมาเจอได้ดู คลิปของอาจารย์หมอดูท่านหนึ่งเนี่ยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า
ฮะนิสารัตน์มั้งถ้าจำชื่อท่านไม่ผิด
ก็ดูถ้าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแน่ๆใช่
ครับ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 
ครับผม
ครับคือรอบที่แล้วก็มีพรรคอย่างเสรีรวมไทยเนี่ยท่านก็เป็นคุณเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านก็โอ้โหพุ่งไป 7-8 แสนแทบจะ9ถึงล้านแต่รอบนี้ก็ดูเหมือนว่าจะแผ่วลงจะด้วยอะไรก็ตามอันนี้ก็โพลตัวท่านคงยังจะมั่นอยู่หมายความว่ามันก็เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นได้หรือแม้แต่อย่างคุณมิ่งขวัญเองเนี่ยลงพื้นที่ดีเบตเยอะๆในสื่อต่างๆก็สร้างปาฏิหาริย์ได้แต่รอบนี้อาจจะยากขึ้นไปอีกเพราะว่ามันเป็นบัตร2ใบแต่คุณหมอก็ยังตั้งเป้าคือเป้าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ฮะเรายังอยู่ที่1.5 ล้านหรือเราอยู่ตรงไหนฮะ
ผมยังยืนยันนะฮะผมพูดจากใจจริงๆนะ
อืม
คุณวัฒนพงศ์
ครับผม
ผมมันเป็นวิญญาณนักสู้จริงๆเราสู้แบบสู้ด้วยหัวจิตหัวใจที่มองโลกบวก
นักสู้นักสู้อืมอืมอืม ครับ
ผมตั้งเป้าไว้25ไม่ได้ตั้งเป้าไว้3คน5คนถ้าตั้งเป้าไว้3คน5คนผมไม่ลงไปเล่นหรอกไม่รู้ไปเล่นทำไม
อืม โอ้ นี่ เออครับ
จริงๆด้วยหัวใจเลยแต่ผลจะออกมายังไงอยู่ที่ประชาชนเป็นคนตัดสิน
ครับครับ ฮะฮะ
และผมก็คิดว่าทุกการเลือกตั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกครั้งเพราะประชาชน
ครับ
เขาเบื่อนักการเมือง
ฮะ
เบื่อการเมืองแบบอดีตเก่าๆที่โกงและโกงอีกเบื่อการเมืองใหม่ที่ไม่กล้าตัดสินใจที่ปล่อยให้เกิดปัญหา
เออ ครับ
งั้นผมเชื่อว่า ถ้ามันปั้งขึ้นมาปุ๊บอะไรก็เกิดขึ้นได้
ขอปาฏิหาริย์ล้มบ้านใหญ่ล้มได้จริงเลยเหรอครับหมอโอ้
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ครับเออ
แล้วก็เราไม่ใช่ว่างอมืองอเท้านะเราทำงานหนักมาก
ครับ
หนักท่ามกลางการเป็นอุปสรรค ผมยืนยันว่าพรรคไทยภักดีเป็นพรรคที่มีอุปสรรคกีดขวางมากที่สุดในบรรดาทุกพรรคการเมือง แล้วถามว่าทำไมถูกอุปสรรคกีดขวางเพราะเขากลัวพวกผม
อืม อืมอืมอืม อืม
เพราะเขารู้ว่าพวกผมมันของจริงเองไม่ใช่ต่อรองหาผลประโยชน์ไอ้เจี๊ยเตี้ยไม่มีเรารู้ว่าอะไรถูกต้องเราทำจริงเขาจึงกลัวพวกเราปิดกั้นทุกวิธีทางแต่เราก็สู้เต็มที่ครับ
อืม โอ้ ครับ อืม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 ทีนี้ กลุ่มเป้าหมายนี่คือแชร์กลุ่มไหนฮะคือจริงๆพรรคไทยภักดีเนี่ยตั้งใหม่คือยังไม่มีผลงานของรอบที่แล้วเอามาเป็นตัวที่จะชี้วัดอะไรได้นะฮะดังนั้นเนี่ยกระแสก็จะเกิดจากการทำงานอย่างที่หมอว่าเนี่ยนะครับแต่มันก็เป็นบัตร2ใบอีกไม่เหมือนคราวที่แล้วที่บัตรใบเดียวทีนี้อย่างที่หมอบอกว่าไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคือมันจะเกิดขึ้นจากจุดไหนคือจุดของนโยบายหรือจุดการทำงานหนักหรือจุดไหนที่จะทำให้ประชาชนต้องเลือกเหลือสักนาทีกว่าๆผมยกไมโครโฟนให้คุณหมอนาทีครึ่ง2นาทีตรงนี้เอาชนะใจประชาชนชาวปากซอยหน่อยครับ
ครับผมยังยืนยันนะว่านโยบายพรรคไทยภักดีเป็นนโยบายที่คิดวิเคราะห์มาจากพื้นฐานปัญหาจริงๆ
อืม
ไม่ว่าปัญหาของสถาบัน
ครับ
ปัญหาเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน ปัญหาเรื่องปากท้องค่าครองชีพโดยเฉพาะเรื่องค่าไฟฟ้าค่าอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ
และที่สำคัญที่สุดผมเชื่อว่า ผมมีความกล้าที่จะนำพาประเทศไปในทิศทางที่ถูกต้อง
อืมอืมอืม ห้าห้า
และผมเชื่อว่าผมมีเซนส์พิเศษบางอย่างที่รู้ว่าเมื่อไหร่ผมจะต้องรีบตัดสินใจเพื่อไม่ให้ปัญหาประเทศมันเกิดขึ้น
อืมอืม
และผมเชื่อว่าผมมีความรู้สึกดีๆต่อประเทศที่ต้องการให้สังคมไทยรักและมีความภูมิใจในประเทศชาติที่ไม่เห็นนักการเมืองอื่นพูดสิ่งเหล่านี้และตรงนี้มันจะเป็นจุดบันดาลใจที่ทำให้เกิดพลิกล็อกบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นครับ
อ่า มีกลุ่มคนที่อยากได้นักการเมืองหน้าใหม่อยู่นะครับ อย่างกลุ่มคนรุ่นใหม่ New Voter ก็ตามพรรคไทยภักดีเนี่ยเอาละเรื่องสถาบันเรามั่นใจเรารู้ว่าไทยภักดียืนอยู่จุดไหน แต่ว่ามองคนรุ่นใหม่เป็นกลุ่มเป้าหมายยังไง เพราะกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็มองหาสิ่งอะไรใหม่ๆให้กับอนาคตใหม่ๆเช่นเดียวกัน หมอมองคนรุ่นใหม่ยังไงฮะ
คือผมโอเคนะผมเชื่อว่าน้องๆเหล่านี้รักความถูกต้องนะ
อ่า อ่า
คือถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบทำมีอนาคตที่ดีสำหรับเขาเนี่ย
ครับ ครับ
ผมว่าเขาโอเคหมด
อืมอืมอืม
ผมเชื่อแล้วก็คนของผมพรรคไทยภักดีคนใหม่หมดนะ
อืม
ทุกคนเป็นคนใหม่ไม่มีอดีตสสยกเว้นผมกับท่านถาวร
ฮะ อ่าครับครับ
งั้นแล้วผมก็เชื่อมั่นว่าปัญหาเหล่านี้ผมไม่ได้วิตกกังวลผมคิดว่าเราทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบทำ
ครับผม ครับ
วางแผนอนาคตที่ดีให้เขาได้เขาสัมผัสได้นั่นแหละเขาก็สามารถที่จะเลือกเราได้
ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับหมอโอกาสหน้าเดี๋ยวเราได้คุยกันอีกครับสวัสดีครับผม
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
FM 105 Smile Thailand